ก็มี ข้อง่ายบ้างยากบ้างครับ บางที เอ๊ะแต่ส่วนมากจะง่ายมากกว่าครับ
ปวดหัวนิดนึงครับ แล้วก็ง่ายบางส่วนแล้วก็มีข้อยากอยู่ครับ
ครับ
ยากนะคะ
ไม่ยากเลยครับง่ายครับ
ง่วงค่ะ ภาษาไทยน่ะ
ง่ายค่ะ ง่ายมากๆเลยค่ะ รู้สึกดีครับ
ครับ
ดีครับง่ายดีครับ
แน่นะ
ปวดหัวมากค่ะ ได้วิตามินสายตาเพียบเลยค่ะ
สนุกครับง่ายครับ ชิวๆ
เวลาค่ะเหลือเวลา สามสิบ นาทีค่ะ
ค่ะ ผู้ชายค่ะ
คิดไม่ออกเลยครับ คิดไม่ออกเลยครับ
ดีค่ะ ดีค่ะ มาค่ะหนูอ่าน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 แล้วก็ตอบหมดเลยค่ะ
ครับผสมกันครับ ก็ทำได้อยู่ไปบางคำครับ
ผมว่าข้อเขียนมันยากโพดครับ เออมันข้อกลางมันง่ายอยู่ครับ